สวัสดีค่ะทุกท่านที่มาในวันนี้นะคะ ตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วนะคะ ถึงเวลาขอเรียนเชิญคุณไพโรจน์ปักษาสินนะคะ ขึ้นมา กล่าวเปิดงานก่อนนะคะ แล้วก็จะได้เรียนเชิญท่านกงสุลนะคะ ค่ะเชิญพี่
ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีครับ เอ่อ May I have your attention, please? Thank you. ครับสงสัยต้องใช้ใช้ภาษาฝรั่ง เดี๋ยวภาษาภาษาฝรั่งเสร็จผมจะต่อด้วยภาษาจีน นะ <laughs> อ๋อไม่ใช่ วันนี้เราต้องพูดภาษาโมร็อกโก อ่า ใครเห็นด้วยไหมครับ ถ้าเห็นด้วยตบมือหน่อย ก็ขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณสมาคมชมรมทุก ๆ สมาคม ซึ่ง วันนี้เราช่วยกันร่วมมือกัน นะครับ ก็ เพื่อที่จะให้ งานของเราที่มีต่อท่านกงสุลใหญ่ฟาบิโอนี่นะครับ และภรรยาเนี่ย เป็นไปด้วยความราบรื่นแล้วก็ สนุกสนาน นะฮะเวลาท่านไปอยู่โมร็อกโกท่านจะได้คิดถึงเรานะครับ ก็ อยากจะเรียนเชิญคุณสุจิตาอยู่ไหนเอ่ย อ่าคุณสุจิตาเชิญหน่อยครับ เปิดงานเลยมา เป็นไงครับคนนี้ วันนี้ไม่สวยนะแต่เก๋ <laughs> เชิญเลยครับ
ฮัลโหลอยู่ไหน
อยู่นี่อยู่นี่
ก็ก็กราบสวัสดีนะคะ ท่านกงสุลใหญ่ภรรยาและเอ่อท่านเอ่อ เส เส ท่าน เสนะคะ และภรรยาท่านรองทุกคนนะคะ ก็เอ่อ มีความภูมิใจแล้วก็ดีใจมากที่วันนี้ทุกคนมารวมตัวกันตรงนี้นะคะ จุดยืนของทุกคนเนี่ยอยู่ตรงนี้นะคะ เพราะว่าทุกสมาคมชมรมรัก ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นมาตรงนี้นะคะ มีสถาบันนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างและก็มีตัวแทนนะคะ อยู่ตรงนี้ทำให้เรารักและเคารพ บ้านเรานะคะ เพราะนั้นเพราะฉะนั้นมีอะไรเกิดขึ้น เราจะ back up และสนับสนุนทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ก็ขอบคุณที่ท่านให้โอกาสแก่ชาวไทยในนิวยอร์กและรัฐใกล้เคียงนะคะสามารถที่จะทำงานแล้วก็ดูแล ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ก็ วันนี้ทุกคนเลยนะคะเป็นตัวแทนของทุก ชมรมสมาคมนะคะ คุณแพทขอยืนค่ะ เป็นแม่แรงใหญ่นะคะ ค่ะ ค่ะสมาคมชมรม
ขอให้ทุกท่านเป็นส่วนรวมส่วนร่วมกันนะทุกสมาคมชมรมค่ะนะคะทุกคนเป็นส่วน ส่วนร่วมค่ะส่วนร่วม ขอบคุณค่ะที่ให้เกียรติ
ค่ะ คุณพันนีนะคะคุณพันนีก็ ประธานชมรมสมาคมของ อีสานนะคะแล้วก็วัด วัดไทยนะคะค่ะแล้วก็ คุณสุรีนะคะ ค่ะ ก็พยาบาล เอ๊ะเดี๋ยวก่อน ไม่เหนื่อยหรือจะให้เหนื่อย พี่พี่หนุ่ยค่ะ ค่ะ สวัสดีนะคะค่ะแล้วก็วันนี้เราเปิดนิดหน่อยนะคะเดี๋ยวเราได้ทานข้าวกันแล้วก็ อาจจะมีเรื่อง เยอะแยะแล้วก็คุยกันนะคะโอเคค่ะก็ ค่ะชาวเหนือด้วยนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวก็มีตอนหลังนะคะชาวเหนือวันนี้จะมีดนตรีด้วยแล้วยังไม่มาอีกเหรอ <laughs> มาแล้วเหรอ <laughs> นะคะ ไงก็ขอรับประทานอาหารนะคะแล้วก็เดี๋ยวเรา พูดคุยกันนะคะค่ะและเจ้าของ บี เค เอ็น วาย นะคะก็ตบมือให้กับเจ้าของ บี เค เอ็น วาย ที่เปิดสถานที่นี้ให้นะคะแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ คุณ ค่ะขอเชิญท่านทานข้าวนะคะแล้วก็พูดคุย
ครับ เดี๋ยวเชิญข้าราชการออกมายืนโชว์ตัวและภรรยา เอ หนูกระเป๋าไม่หายหรอกวางไว้แหละ เออคงไม่มีใครขโมยมั้ง เออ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  จริงไหม ก็นะครับกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ได้กรุณา จัดกิจกรรมวันนี้นะครับ อย่าเพิ่งถือว่าเป็นการลาแล้วเพราะยังไม่ได้ไปนะครับยังไม่โปรดเกล้าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งลงข่าวนะครับเดี๋ยวผมจะไม่ได้ไปจริงๆนะฮะจะอยู่ยาวเลยคราวนี้กลับกรุงเทพแน่นอนนะฮะนะฮะก็ก็เป็นแบบสไตล์ไทยมันก็มีขั้นตอนอะไรของของของไทยนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามรู้สึกคือตั้งแต่วันแรกที่มาถึงเนี่ยต้อง คือมีความเอ่อผมไม่ค่อยมีประสบการณ์ในในในที่ที่มีคนไทยเยอะมากๆนะครับก็มาถึงเนี่ยก็รู้สึกตอนแรกๆนี่เขาเขาให้มานี่ก็รู้สึกกลัวๆหน่อยเพราะเพราะไม่ค่อยไม่ค่อยสันทัดกรณีกลัวจะผิดพลาดนะครับแต่ว่าพอมาถึงเนี่ยรู้สึกมันอยู่ง่ายกว่าที่ที่คนไทยน้อยๆอีกนะครับเพราะว่ามันได้รับแต่ความอบอุ่นแล้วก็ความน่ารักของทุกๆท่านนะครับจำได้วันแรกที่มีที่มาถึงเนี่ยก็ ก็มี งานที่วัด ลองไอแลนด์ผมก็ตกใจนะโอ้โหแบบตายนึกว่า <laughs> คือผมธรรมดาธรรมดานะครับก็เลยแบบ แบบรู้สึกตกใจพร้อมพร้อมรู้สึก ประทับใจในในการต้อนรับของทุกๆท่านนะครับ คือผมไม่อยากจะเอ่ยชื่อพี่ๆทุกท่านนะแต่ว่าถ้าเกิดเอ่ยไม่ครบเดี๋ยวเขาจะด่าเอาก็เลยก็เลยเอาไม่เอ่ยดีกว่าแต่ว่าทุกสมาคมเนี่ยก็ <laughs> ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงคือคือที่ผ่านมาสามเกือบเกือบสามปีผมก็พยายามอยากจะช่วยเหลือคือสนับสนุนทุกทุกทุกที่นะครับก็ตามความสามารถคือ บางทีพูดกับเมืองไทยเนี่ยขอสตังค์เหมือนพูดกับกำแพงแต่ว่าบางทีกำแพงมันก็ต่อมาได้เหมือนกันก็เท่าที่เห็นนะครับผมก็พยายามอย่างสุดความสามารถแต่ที่สำคัญที่สุดที่ที่ต้องขอขอบคุณก็คือข้าราชการน้องๆและภรรยาผมนะครับเนี่ยทุกท่านเนี่ย คือผมอะ ไม่ค่อยได้ทำอะไรมากหรอกครับต้องขอบคุณเด็กๆพวกนี้ที่แบบหามรุ่นหามค่ำ <laughs> โดนผมบ่นมั่งอะไรมั่งอะไรนะครับมีเขาบ่นผมมั่งผมบ่นเขาบ้างอะไรเนี้ยแต่ต้องด้วยความจริงใจนะครับเพราะว่าเป็นเด็กดีทุกคนแล้วก็อนาคตเขาไกลโดยเฉพาะท่านรองผมเนี่ยผมว่าเป็นเด็กที่สุดในใน ระดับรองกงสุลใหญ่นะครับ ผมว่าอีกไม่นานเขาคงได้ดีแล้วก็หวังว่าเขาคงจะได้เรียนรู้สิ่ง แท็กติกต่างๆ <laughs> ฮะนะครับในอนาคตก็จริงๆผมต้องขอขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงนะครับแล้วก็ แล้วก็ จริง ผมว่าจะไม่ลืมหรอกที่เนี่ยมันไงมันก็ไม่ลืมต้องเป็นอัลไซเมอร์ถึงจะลืมได้นะครับจริงๆแต่ว่าคิดว่าคงไม่เป็นหรอกเพราะว่า เราเรากิจกรรมเราเยอะพยายามหัดไม่ให้เป็นอยู่แล้วก็ อ๋อจะเรียนก็ ในเดือนมิถุนาเราจะมีงาน Experience ไทยกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ อย่าลืมไปเที่ยวกันก็โชคดีนะครับปีนี้อยู่ดีๆลุงตู่ทิ้งทวนนาทีสุดท้ายนะครับฮะก็ก็เลยได้สตังค์มาจัด ก็หวังว่าคงจะคือผมน่าจะไม่อยู่ทันนะแต่ว่าก็ฝากน้องๆเขาดูนะครับแล้วก็ เรามีอะไรอีกอะ คือสิ่งดีๆทั้งหลายก็คือผมไปที่ไหนนะผมพยายามทำให้มันดีขึ้นนะครับไม่ใช่ว่าที่ผ่านมาไม่ดีนะครับแต่ว่าคืออะไรที่มันปรับปรุงได้ผมก็พยายามนะครับหวังว่าคงจะเห็น สถานกงสุลเราซึ่งจะอยู่กับเราไปอีกเป็นร้อยร้อยปีนะครับหวังว่าถ้าไม่โดนอาวุธนิวเคลียร์ซะก่อนที่เนี่ยโดนที่แรกแน่ๆถ้าโดนนะฮะ <laughs> แต่ว่า แต่ว่าคือเราและข้าราชการทุกท่านนะครับพร้อมที่จะรับใช้ท่านเสมอนะครับเลยต้องเกรงใจถึงแม้ผมจะไม่อยู่เนี่ย เขาถูกฝึกมาให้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 รับใช้ท่านนะครับก็ไม่ต้องเกรงใจมีอะไรก็ยินดีเสมอนะครับ ก็อีกครั้งนะครับผมขอขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่กรุณาให้ความเมตตาผมมาตลอดด้วยความซึ้งใจนะครับพูดมากเดี๋ยวร้องไห้เปล่านะครับแล้วก็ ก็หวังว่าวันนี้ก็จะเป็นวันที่ เอ่อได้จำหน้าผมไว้นะครับเพราะหน้าอย่างนี้คงมีไม่มากนะครับแล้วก็ <laughs> ชื่อชื่อนี้ก็ไม่มากเหมือนกันนะครับก็ก็จะได้จำง่ายๆหน่อยที่ผ่านมาว่าท่านก็จำไม่ค่อยได้แล้วแหละแต่ผมเนี่ยจำได้แน่ๆชื่อแปลกดีกราบขอบพระคุณนะครับกราบด้วยความจริงใจอย่างอย่างสูงเลยครับอ้อมีของมีของแจกนะครับเป็นแกดเจ็ต อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวขากลับจะได้ไม่ต้องถือนะครับเป็น อ่านี่ ลงทุนต่ำแต่ว่า ผลตอบแทนสูงนะครับอันนี้ก็เป็นแบบกระเป๋าไว้ท่านไปช้อปปิ้งอ่ามีปากกานะครับแล้วก็เดี๋ยวตอนขากลับท่านก็หยิบกลับบ้านได้นะครับ อ่า นะครับอ่าของเราคือทางกงสุลเราพยายามจะมีแกดเจ็ตแต่เนี่ยเขาชอบบ่นว่าใช้ตังค์เยอะ เห็นไหมได้ได้ได้ผลเราได้แจกเห็นไหมเออครับขอบพระคุณท่านครับ
เดี๋ยวได้แค่เป็นเย็นนี่ครับ ก็ ท่านทูตขออนุญาตเรียกท่านทูตนะครับ
ไม่อยากยังไม่เป็น
ครับคือท่านทูตท่านพูดภาษาไทยไปแล้วนะฮะผมก็จะแปลให้เป็นภาษาโมร็อกโก ดีไหม
ก็ได้
<laughs> ก็อยากจะเรียนให้ท่านทูตกับภรรยาและก็ทีมงานทุกคนทราบว่า พวกเรามีความรู้สึก คิดถึง ห่วงใย นะครับแล้วก็ขอให้อนาคตของท่านเนี่ย ไปถึงประหลัด พอไหม รับเร็วรับเร็ว
ไม่ไม่รับรับ
คุณไก่รับ
รับรับ
คุณไก่รับ ปะ
ยาเลยครับ
ไหวไหม
ไม่ไหวครับ
<laughs> ก็
ว่าอยู่ได้สองวันก็ไล่ผมบอกแล้ว
<laughs> ก็ขอให้ยังไงก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงประสบความสำเร็จในชีวิตราชการนะครับก็วันนี้ก็คงจะถึงเวลาที่จะ ทานอาหารกันแล้วครับขอเชิญฮะ
จบตรงนี้ให้หมดเลย
อะไรเหรอ
ให้กล่าวหน่อยค่ะต้องต้องขอรบกวนนิดนึงนะคะ
อ่าได้ได้
คืออยากให้งานมันกระชับแล้วก็ เรียกว่าหลังจากนี้เราจะได้สนุกทุกคน คือเราก็จะเชิญนะคะ สมาคมทุกสมาคมขึ้นมาถ่ายรูปกับท่านนะคะ แล้วก็กล่าวอวยพรกล่าวอะไรก็ได้ให้กับท่านกงสุลใหญ่ดีไหมคะ เพื่อที่ให้จบตรงเวทีนี้แล้วเราทานข้าวแล้วเราก็สนุกปิดงานเลยดีไหมคะนะคะค่ะ สมาคมแรกเลยนะคะ